ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ การนำเปลือกไข่ไปใช้ในสวนให้ถูกต้องถูกวิธี เราจะพามาทำความเข้าใจกับ เรื่องเปลือกไข่นิดนึงนะคะ เพราะว่า หากเรานำไปใช้อย่างไม่ถูกวิธีนะคะ แทนที่ต้นไม้ พืชของเราจะได้รับประโยชน์สูงสุด มันอาจจะเป็นโทษได้นะคะ วันนี้อิ๋วจะพามาทำความเข้าใจกับเปลือกไข่นะคะ ให้เพื่อนๆรู้และเข้าใจแล้วก็สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับต้นไม้ของเราค่ะ เปลือกไข่ที่เราเก็บสะสม เวลาเราทำครัวนะคะ ใช้งานวันละใบสองใบนะคะ เราเก็บสะสมใส่ตะกร้าไว้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เอาไปนำไปตากแดดนะคะ ใส่ตะกร้าแยก ผึ่งตากแดดให้แห้งเลยนะคะ เพราะว่าใน มันจะมีไข่ขาวตกค้างอยู่นะคะเพื่อนๆตกค้างอยู่ แล้วในไข่ขาวเนี่ยก็จะเหม็นคาวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีวิธีการนำไปใช้ เราไปใช้ทั้งสดๆอย่างนี้เลย บี้ๆทุบๆ แล้วก็ไปโรย หน้าดิน โรยตามกระถาง เลยหรือว่าเอาผสมกับดินปลูกเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีโทษมากกว่ามีประโยชน์นะคะ เพราะว่าความคาวของไข่ขาวเนี่ยจะเรียกมดเรียกแมลงเหล่า บรรดาศัตรูพืชตัวเล็กๆน้อยๆอะค่ะ เข้ามา อาศัยในเปลือกไข่แล้วก็มากินอาหารกินไข่ขาวอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็จะลามไปถึงว่าไป รบกวนพืชของเรา แล้วโดยเฉพาะว่า ไข่ขาวนี่เป็นตัวเรียกมดอย่างดีเลยนะคะ เพื่อนๆต้องรู้ว่ามดนี่เป็นศัตรูตัวร้ายเลยของต้นไม้ของเรานะคะ โดยเฉพาะมดเนี่ยจะชอบคาบ เพี้ยมาเลี้ยงมาดูแลเพื่อกินน้ำเลี้ยงในใบ ต้นไม้เรานะคะ ให้ใบไม้ ต้นไม้ของเราใบหงิกใบงอ ประมาณนี้นะคะ แล้วพอเพี้ยอ้วนตัวกลมมดก็จะมาดูดน้ำเลี้ยงจากเพี้ยไปกินนะคะ เขาทั้งมดทั้งเพี้ยเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ในวงจรที่แบบว่าพึ่งพาอาศัยกันนะคะ เขาจะมาเองไม่ได้ ส่วนมากจะเป็นมดอุ้มมานะคะ เป็นปัญหาที่ทำให้ว่าทำไมเอาต้นไม้เราถึงชอบมีเพี้ยนะคะ เพราะว่าในแปลงของเรามีมด เพราะฉะนั้นการนำพวกนี้ไปใช้เนี่ยเพื่อนๆต้องจัดการเขาดีๆ ถ้าเอาไปทั้งสดๆ โดยที่เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ปัญหาเรื่องมดมีแน่นอนนะคะ อันนี้ อิ๋วแนะนำนะคะ ก็คือเอาไปตากให้แห้งก่อนนะคะ ไม่พอนะคะ เพื่อนๆพอตากให้แห้งเสร็จ ได้มาอย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็เอามาคั่วนะคะ นี่ใส่กระทะคั่วเลย คั่วอย่างนี้นะคะเพื่อนๆคั่วไปให้ ไม่ถึงขนาดว่า ก็ต้องแบบ เหลืองสวยอะไรไม่ประมาณนั้นนะคะคือว่าเอาให้แบบว่ากำจัดให้พวกนี้ไม่ให้มีกลิ่นเหม็นคาว แล้วก็ให้มีเขม่าวควันไฟประมาณนี้นะคะ มันจะไปเพิ่มข้อดีเรื่องควันไฟซิลิก้าอะไรพวกนี้ค่ะไอ้ พวกมดพวกแมลงก็จะไม่ชอบนะคะ นอกจากไล่ความคาวไปแล้วเราก็จะได้ควันไฟ ควันเขม่าอะไรประมาณนี้ค่ะ มดแมลงไม่ชอบ ก็จะเป็นการ ไล่เป็นการกำจัดศัตรูใบต้นไม้ใบหญ้าของเราไปด้วยอีกทางหนึ่งนะคะ ก่อนนำไปใช้ตากให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็เอามาคั่วให้เกรียมอ่ะเกรียมนิดนึงอะค่ะ ดมดูไม่มีกลิ่นคาวไข่อะค่ะ เป็นใช้ได้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปบดให้ละเอียด หรือพอให้มันเป็นนั่นก็ได้ เพื่อนๆถ้าไม่คั่วอย่างนี้ก็คือทุบให้ละเอียดแล้วก็มาคั่วก็ได้อย่างเงี้ยก็จะสะดวกนะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ จากนั้นก็ค่อยเอาไปโรย ในดินก่อนปลูก หรือ โรยคลุมดินคลุมหน้าดินเพื่อ รักษาความชื้นในดินหรืออะไร คุณสมบัติประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องคั่วตากแดดให้แห้งแล้วก็มาคั่วอย่างเงี้ยค่ะ เป็นใช้ได้นะคะ อันนี้พืชของเราจะได้ประโยชน์สูงสุด ลองนำไปใช้ดูนะคะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ในการนำวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนไปใช้ในงานปลูกต้นไม้ของเรานะคะ เพื่อนลองเอาไปใช้ดูค่ะ รับรอง ได้แคลเซียมอย่างดี แล้วก็ คุณสมบัติไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะคะ